ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สยามควีนพาวเวอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ สยามควีนพาวเวอร์นะคะ เป็นบริษัทของ Business Solution นะคะ Company ที่ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาธุรกิจให้กับลูกค้า และนักลงทุนทุกคนนะคะ ผู้ประกอบการทุกคนที่มีความสนใจนะคะ ที่จะต้องการในการยื่นทะเบียนอย.และก็ติดปัญหาในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรม การผลิตหรือว่าโรงงานต่างๆนะคะ รวมถึงกระบวนการการส่งออกและใบอนุญาตต่างๆ เราเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาในเรื่องของการขึ้นทะเบียนต่างๆ และมาตรฐานต่างๆ ให้กับทางลูกค้านอกจากนั้นแล้วบริษัทสยามควีนพาวเวอร์นะคะ ก็ยังมีในส่วนของการสร้างแบรนด์ค่ะ เพราะเรามีโรงงานที่ผลิตในส่วนของเครื่องสำอาง แล้วก็โรงงานในส่วนของการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม และยิ่งสำคัญตอนนี้เลยก็คืออยู่ในเทรนด์ของกัญชงกัญชานะคะ ผลิตภัณฑ์กัญชงและกัญชาได้รับการปลดล็อกนะคะ จากรัฐบาลแล้วก็นำมาสู่ในกระบวนการขอขึ้นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องและจัดจำหน่ายได้อย่างปลอดภัยนะคะ ผ่านมาตรฐานของอย.ที่สำคัญก็เลยก็คือว่าบริษัทของเราสยามควีนพาวเวอร์นะคะ เราให้บริการในเรื่องของการผลิตและสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าที่มีความสนใจจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เราจะดูแลตั้งแต่แหล่งต้นน้ำเลย กระบวนการผลิตรวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะลูกค้าก็จะสามารถมีความมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากแหล่งผลิตนะคะ แหล่งต้นน้ำของเราที่ได้รับรองมาตรฐานถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์และในส่วนของอาหารกัญชงกัญชา ณ ปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน line product ของเราแล้วทั้งหมด 9 รายการ รวมถึงนะคะลูกค้าที่มี OEM กับเรานะคะ อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ก็คือมาตรฐานของโรงงานเราเป็นยุโรป standard นะคะ ซึ่งมีความ hygiene มากในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ และกำลังการผลิตที่เพียงพอต่อลูกค้า รวมถึงการปรับสูตรนะคะ จากห้องแลบปฏิบัติการ เรียกได้ว่าสินค้าของลูกค้าทุกคนที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบโดยแลบแล้วก็มีใบรับรองถึงความปลอดภัยในสารสกัดของทุกตัวค่ะ นอกจากนั้นแล้วลูกค้าเนี่ยก็ยังสามารถที่จะได้ในตัวของ packaging ที่มีความโดดเด่นโรงงานที่ดูแลในเรื่องของกระบวนการพิมพ์สกรีนบนขวด เราก็จะมีในส่วนของ graphic artwork เนี่ยที่จะช่วยออกแบบและดีไซน์ให้ packaging ของทางลูกค้าเนี่ยมีความโดดเด่นค่ะ เรายังเปิดรับการสร้างแบรนด์ใน Minimum Order นะคะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนหรือว่าอยากที่จะเปิดเป็นธุรกิจขนาดเล็ก และอยากลองตลาดก่อน อยากจะจับเทรนด์ในเรื่องของธุรกิจกัญชากัญชงนะคะ ก็สามารถที่จะปรึกษากับเราได้ มีเงินหลักหมื่นก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ รวมถึงการขออนุญาตและการจัดจำหน่ายทุกอย่างที่ถูกต้อง เรายังดูแลในเรื่องของ graphic design สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้า ในการจัดจำหน่าย เราก็ยังดูแลให้กับลูกค้าที่มีตลาดอยู่แล้วในส่วนของต่างประเทศนะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะส่งออกยังไง และ cannabis นี้จะสามารถส่งออกไปประเทศไหนได้บ้าง ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรึกษากับเราได้ เพราะเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติที่เราจับมือร่วมกันนะคะ ก็จะมาให้คำแนะนำปรึกษาว่าถ้าลูกค้ามีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วในประเทศนั้นๆ สามารถที่จะส่งออกไปประเทศนั้นๆได้หรือเปล่า และขั้นตอนกระบวนการนำเข้าต้องทำยังไง เอกสารอะไรบ้างในการที่จะส่งออกและนำเข้าของแต่ละประเทศนั้นๆ เรียกได้ว่ามหาสยาม Queen Power นะคะ เราก็จะตอบให้ทุกโจทย์และแก้ให้ทุกปัญหากับลูกค้าค่ะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวตามย่าไปดูโรงงานกันค่ะ